สวัสดีครับผมเช้านี้พามาชมแปลงผักข้างบ้านนะครับผมมาเด้อครับพี่น้อง ผักข้างบ้านปลูกได้ผักสวนครัวครับผม ผักสวนครัวปลูกไว้ข้างบ้านได้กินบางทีล่ะผักบุ้งงามครับพี่น้อง ผักบุ้งเฮาโอ้ย ผักบุ้งผักกาดหินนะครับลกมาเหมิดไปเก็บยอดกินก็ได้ครับผักบุ้งครับงามครับพี่น้อง สะออนผักบุ้งเจ้าของ แต่ว่ามีผักชนิดหนึ่งครับ อันนี้ผักคะน้านะครับผมตัดไปเรียบร้อยผมถ่าต่อสองนะครับว่ามันสิได้กินผลผลิตหรือเปล่า <laughs> ส่วนผักที่อยากนำเสนอวันนี้ก็คือนี่ครับผักกาดหิน ผักกาดสอยนะครับผมปลูกไว้แล้วขายดิบขายดี ทั้งขายทั้งแจกทั้งท่าน ทุกท่านติดใจมักหลายนะครับผมก็เลยพามาชมมาเบิ่งนะครับมื้อนี้ครับผมผักกาดหินเฮาครับ เบิ่งที่ละครับพี่น้องเกิดแบบสม่ำเสมอขนาด จากก่อนหน้านี้เฮาพากันหว่านที่พุ่นนะครับผม มารอบนี้ คุณแม่บ้านเพิ่นก็เลยจัดให้ใหม่ครับเอาแบบห่างๆ เอาแบบห่างๆไม่ต้องถี่มากเพิ่นว่า เพิ่นก็เลย ลงมือจัดการเองครับผม อันยามเฮ็ดนะครับ แมวนะครับเด้ออันหนึ่งเบิ่งติล่ะโอ้มาเคลียร์ ผักเพิ่น แมวหลายครับแถวนี้ หาวิธีกำจัดแมวอยู่ครับใครมีวิธีกำจัดแมวแนะนำด้วยครับผม ผักกาด หินผักกาดสอยนะครับเด้อพาเบิ่งผักกาดหินผักกาดสอยมื้อนี้ผักสวนครัวของเฮา เพิ่นปลูกเองเพิ่นภูมิใจขนาดครับผมปกติผมเป็นคนปลูก รอบนี้เพิ่นปลูกเองครับผมผักกาดหิน ผักกาดสอยงามๆครับผักกาดหินกินกับลาบกับป่นกับแจ่วแซ่บเลยครับพี่น้องกับตำบักหุ่ง ผู้ใดบ่ทันเคยก็ต้องลองนะครับ ปลูกง่ายเกิดง่ายครับผักกาดหิน ง่ายเลยครับเพราะแค่บ่ถึกฝนเพราะว่าผมมี อ่าหลังคาพลาสติกนะครับผม กันฝนได้ปลูกผักข้างบ้านข้างบ้านยังไงเลยครับดูสิครับหน้าต่างบ้านผม หน้าต่างกับแปลงผักติดกันเลยครับผมห่างกันหนึ่งฟุต <laughs> ส่วนแปลงนั้นก็สิเป็นผักอีตู้นะครับผมผักอีตู้ ผักคะน้าผักหอมอันนี้ก็เป็นผักบุ้งผักกาดหินผักชีลาวเริ่มเก็บไปแล้วนะครับแต่ว่ายังเหลืออยู่ก็เลยเสียดายเก็บกินได้เรื่อยๆนะครับผม ส่วนแปลงนี้ก็สิเป็นคะน้านะครับผมนะ คะน้า แล้วก็ผักกาดหินผักกาดสร้อยนะครับผม ผักกาดสร้อยพอได้กินกับลาบกับป่นกับแจ่ว แต่ว่าผักที่นำเสนอตอนนี้ครับผม ที่ได้กินทุกมื้อทุกเว็น ค่ำๆกลางคืนดึกๆดื่นๆบ่มีแนวกินกันนี่แหละครับผักบุ้งต้มมาม่าของเฮา <laughs> งามเลยครับอันนี้น่าสิเป็นต่อสองต่อสามแล้วครับเบิ่งติล่ะครับห้อยผมเด็ด ตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกนี่ครับมันเกิดก็เลยบ่กล้าลกถิ่มครับบัดนี้มันยังได้กินอยู่ซุมื้อครับ เป็นตาปลูกเลยครับผักบุ้งปลูกไว้จักหน่อยก็ได้ครับไว้แปลงของเฮา ปลูกผักข้างบ้านครับผมเบิ่งติล่ะแปลงแปลงผักคนนี้เป็นแปลงยกสูงนะครับ คันเอาไว้ติดพื้นนะปีที่แล้วผมเฮ็ดแปลงติดพื้นนะ หอยนะครับ หอยมันกิน ปีนี้ก็เลยมาเฮ็ดใหม่ยกสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นแล้วก็เฮ็ดหลังคาให้เพิ่นก็ไคแน่ บ่ถูกฝนนะครับเนาะ ผักบุ้งเพิ่นที่ละครับ เป็นตาแซ่บเด้อครับ กินกับตำบักหุ่งไปผัดน้ำมันหอย ผัดผักบุ้งไฟแดง แซ่บเด้อครับพี่น้อง <laughs> ส่วนแปลงนี้ก็สิเป็นผักชีจีนนะครับผม ผักหอม เดี๋ยวสิปลูกใหม่ครับ แปลงสุดท้าย